ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เข้ามาอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้รถสภาพสวยนะครับ รถ ใช้งานน้อย ห้าร้อย ชั่วโมงครับ สภาพเดิมๆทั้งคันนะครับ คันนี้มาเป็นตัวเปล่าครับ แต่เดี๋ยวจะติดตั้งใบดันใหม่นะครับ แล้วก็จะมีผานพรวนช้าง สภาพสวยๆนะฮะ คันนี้อารมณ์น้องๆรถใหม่ครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพเดิมๆหมดครับ สีเดิมๆนะครับ ไม่มีเก็บไม่มี ทำอะไรเลยครับ รถแห้งเลยครับคันนี้ ซีลล้อท่อนคลัตช์ด้านท้ายฝาไฮ ซีลล้อหลังยังไม่เคยเปิดยังไม่เคยเปลี่ยนอะไรเลยครับ กรองทุกอย่างยังเป็นของเดิมติดรถใหม่มาตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าชอบรถสภาพใหม่ๆ หารถใกล้เคียงกับรถใหม่ คันนี้แนะนำเลยครับ รถสภาพสวย ไมล์น้อยนะครับ ห้าร้อย ชั่วโมง สภาพเดิมๆ เดี๋ยวเพิ่มเติมคือชุดใบดันใหม่กับผานพวนนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดสนใจก็ลองเข้ามาชมที่ร้านก่อนได้นะครับ ราคาก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ลดได้ครับต่อรองได้ อันนี้ให้ชมเป็นสภาพเดิมๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวชุดใบดันเข้ามาเดี๋ยวติดตั้งให้ดูแล้วเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ จังหวัดระยองนะครับ ขอบคุณมากครับ